คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระดีๆที่น่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกาจัดทำโดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับอย่าลืมเช่นเคยนะครับถ้าเกิดต้องการติดตามสาระจากเราอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับกด subscribe หรือติดตามไว้นะครับเพื่อที่เวลามีตอนใหม่ๆเนี่ยท่านจะรับการแจ้งด้วยความรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับสำหรับประเด็นที่น่าสนใจที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความผิด คดีอาญาที่มีการเรียกร้องค่าเสียหายค่าสินไหมทดแทน ทางแพ่งพ่วงมาด้วยนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าการกระทำความผิดอาญาหลายอย่างเนี่ย มันก่อให้เกิดความเสียหายในลักษณะที่เป็นการทำละเมิดซึ่งก็จะก่อให้เกิดสิทธิเรียกร้องแก่ผู้ได้รับความเสียหายในการที่จะใช้สิทธิตรงนั้นในทางแพ่งนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเหตุการณ์หรือพฤติการที่เกิดขึ้นในบางกรณีนะครับอาจจะมีข้อสงสัยที่ทำให้คิดได้เช่นกันนะครับว่าในส่วนของพฤติการบางอย่างเนี่ยคนที่จะขอเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมหรือว่าขอให้รับการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยจะถือเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยที่จะมีสิทธิเรียกร้องอย่างนั้นหรือไม่นะครับโดยประเด็นที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็จะเป็นกรณีที่ว่า ถ้าเกิดจำเลยให้การรับสารภาพนะครับในความผิดอาญาในข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยซึ่งเป็นโจทก์ร่วมได้รับอันตรายสาหัสนะครับศาลจะรับฟังพยานหลักฐานในคดีส่วนแพ่งนะครับว่าเหตุเนี่ยเกิดจากความประมาทของทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทก์ร่วมจึงไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับและจะไม่มีสิทธิ์ขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมรวมถึงไม่มีสิทธิ์ที่รับการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้หรือไม่นะครับก็จะเป็นประเด็นที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับก็สมมุติว่ามีนายกกับนายขอนะครับก็ขับรถไปในถนนเส้นหนึ่งก็บังเอิญว่ารถทั้งสองคันเนี่ยเกิดการเฉี่ยวชนขึ้นมานะครับผลของการเฉี่ยวชนเนี่ยก็ทำให้นายขอได้รับอันตรายสาหัสนะครับ ก็มีการแจ้งความร้องทุกข์แล้วก็พนักงานสอบสวนก็สอบสวนแล้วก็ส่งสำนวนให้พนักงานอัยการจนตอนหลังเนี่ยมีการฟ้องคดีที่ศาลนะครับ ในข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 300 นะครับ ก็ ในระหว่างการพิจารณานะครับก็ทางฝ่ายนายขอเนี่ยก็ยื่นคำร้องขอก็เป็นโจทก์ร่วมนะครับแล้วก็ยื่นคำร้องขอให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 44/1 นะครับแต่ว่าในระหว่างการพิจารณาของศาลเนี่ยทางนายขอนะครับ นอกจากพอยื่น เอกสารขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับยื่น ขอชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเสร็จแล้วเนี่ยครับก็ในส่วนของคดีอาญาเนี่ยนายกนะครับก็ให้การรับสารภาพนะครับแต่ว่าหลังนี้ก็มีการสืบพยานนะครับ ปรากฏว่าข้อเท็จจริงในการสืบพยานเนี่ย พฤติการที่ปรากฏออกมาเนี่ยมันส่อแสดงให้เห็นว่าในเหตุการณ์หรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย ทั้งนายกและก็นายขอเนี่ยมีส่วนประมาทที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ พอๆกันนะครับเรียกเป็นความผิดของทั้งคู่เนี่ยในสัดส่วนที่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นประเด็นปัญหาขึ้นมาแล้วครับว่าจากพฤติการข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรต่อสิทธิของคู่ความที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของนายขอที่ขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมแล้วก็ขอเรียกร้องให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใน ปัญหาเนี่ยเราคงต้องพูดคุยกันไปทีละประเด็นนะครับตามลำดับขั้นตอนนะครับก็คงจะเริ่มจากการที่ว่า คดีเรื่องนี้มันเริ่มมาจากการที่เป็นคดีอาญาถูกไหมครับซึ่ง เป็นการฟ้องตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 300 นะครับข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสนะครับซึ่งในข้อหานี้มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน3ปีนะครับและปรับไม่เกิน 60,000 บาทนะครับ ซึ่งในความผิดฐานเนี้ยนะครับด้วยอัตราโทษที่ว่าเนี่ยปกติแล้ว เป็นความผิดที่ ไม่จำเป็นต้องมีการสืบพยานนะครับศาลก็สามารถที่จะพิพากษาไปได้เลยนะครับเนื่องจากว่า ก็ไม่เข้าลักษณะตามที่มาตรา 176 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญากำหนดไว้นะครับที่ว่าถ้าเป็นความผิดที่มีอัตราโทษจำคุกขั้นต่ำตั้งแต่5ปีขึ้นไปเนี่ยต้องมีการสืบพยานประกอบคำรับสารภาพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นคดี ที่มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทที่ว่าเนี่ยแล้วไม่ต้องมีการสืบพยานประกอบนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของคดีอาญาเนี่ย ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นก็ต้องรับฟังไปตามคำให้การรับสารภาพของฝ่ายนายกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงในส่วนอาญาก็ต้องฟังว่าการกระทำของนายกเนี่ยเป็นการทำโดยประมาทแล้วก็ส่งผลให้นายขอนะครับได้รับอันตรายสาหัสอันนี้คือข้อเท็จจริงในส่วนอาญาที่เกิดขึ้นนะครับคราวนี้ ประเด็นที่เกิดขึ้นก็คงเป็นเรื่องว่า แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ย ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในการสืบพยานเนี่ย มันมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็ส่งผลอย่างไรถูกไหมฮะ งั้นเมื่อข้อเท็จจริงในส่วนอาญาเนี่ยมันยุติไปอย่างที่ว่าแล้วถามว่าในการสืบพยานที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการสืบพยานในส่วนไหนหรือเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับก็คงพอจะบอกได้ว่าการที่มันสืบพยานเนี่ยเนื่องจากทางฝ่ายนายขอยื่นคำร้องขอให้มีการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา 44/1 ถูกไหมฮะ ซึ่งในส่วนค่าเสียหายหรือค่าสินไหมทดแทนตรงนี้ มันก็เลยจะไปต้องมีการสืบพยานมาประกอบว่า จากการกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ยส่งผลทำให้นายขอซึ่งเป็นโจทก์ร่วมเนี่ยนะฮะได้รับอันตรายแค่ไหน มีความเสียหายมากน้อยแค่ไหนรวมถึงจำนวนค่าเสียหายหรือว่าค่าสินไหมทดแทนที่ต้องชดใช้แก่กันเนี่ยมันควรจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในการสืบพยานตรงนี้นะครับมันเป็นการสืบพยานในคดีส่วนแพ่งนะครับที่มีการร้องขอค่าเสียหายเข้ามานะครับ ในเรื่องของ พฤติการที่ปรากฏจากการสืบพยานคดีส่วนแพ่งตรงนี้นะครับมันไม่มีกฎหมายกำหนดนะครับว่าเมื่อข้อเท็จจริงที่ปรากฏในคดีส่วนแพ่งเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยซึ่งอาจจะแตกต่างจากคดีส่วนอาญาเนี่ยมันจะส่งผลต่อสิทธิในคดีอาญาเนี่ย มากน้อยแค่ไหนนะครับมันไม่มีกฎหมายบอกไว้อย่างนั้น ตรงกันข้ามครับมีแต่กฎหมายบอกไว้อีกทางหนึ่งคือตามมาตรา 46 ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับว่า ข้อเท็จจริงในส่วนแพ่งเนี่ยต้องถือตามข้อเท็จจริงในส่วนอาญาแต่ไม่มีบอกว่าข้อเท็จจริงส่วนแพ่งเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อ คดีอาญาที่มันยุติไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ปรากฏข้อเท็จจริงว่า พฤติการของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากความผิดทั้งของนายกและก็นายขพอๆกันเนี่ยนะครับ มันก็เลยไม่ส่งผลต่อ สิทธิของโจทก์ร่วมก็คือนายขอที่ขอเขาเป็นโจทก์ร่วมนะครับไม่ส่งผลทำให้ กลายเป็นไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยไปนะครับ คราวนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่าแล้วถ้ามันไม่ส่งผลเสียหายถึงขนาดทำให้ นายขอเนี่ย ไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยไปแล้วอย่างนั้นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเอาไปใช้ในกรณีแบบไหนหรือจะส่งผลอย่างไรบ้างนะครับอันนี้คงพอจะบอกได้ว่า มันก็ ต้องอาศัยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาประกอบนะครับว่าเอาละในส่วน คดีอาญาที่มันผูกพันข้อเท็จจริงในคดีส่วนแพ่งอย่างที่เราคุยกันไปนะครับว่าต้องฟังไปเบื้องต้นว่านายกเนี่ยกระทำโดยประมาทถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนายขอเนี่ยก็เกิดสิทธิเรียกร้องขึ้น แน่นอนนะครับแต่ว่าไอ้การกำหนด ค่าเสียหายหรือค่าสินไหมทดแทนตรงนี้นะครับมันก็มีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดไว้ด้วยเช่นกันนะครับว่าตามมาตรา 442 เนี่ยนะครับว่าถ้าหากความเสียหายเกิดจากความผิดของผู้เสียหายด้วยเนี่ยนะครับการกำหนดค่าสินไหมทดแทนต้องพิจารณาจากพฤติการในกรณีนั้นนะครับว่าความเสียหายเนี่ยเกิดจากการกระทำของแต่ละฝ่ายมากน้อยเพียงใดนะครับตามที่มาตรา 223 กำหนดไว้เพราะฉะนั้นก็คงพอจะบอกได้ว่าไอ้พฤติการที่มันเกิดขึ้นจากการสืบพยานในคดีส่วนแพ่ง แล้วปรากฏข้อเท็จจริงว่า อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากความผิดของทั้งสองฝ่ายพอๆกันเนี่ยมันจะเป็นผลในส่วนข้อเท็จจริงที่จะประกอบดุลพินิจของศาลในการที่จะกำหนดค่าเสียหายหรือว่าค่าสินไหมทดแทนที่แต่ละฝ่ายต้องชดใช้แก่กันนะครับโดยเฉพาะฝ่ายนายกเนี่ยนะครับว่าจะรับการชดใช้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยพฤติการส่วนนี้ก็จะต้องมานำมาประกอบในการกำหนดค่าเสียหายอย่างที่ว่าเพียงแต่แน่ๆคือในขอก็ยังมีสิทธิ์ได้รับค่าเสียหายอยู่นะครับแต่ว่ามากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ต้องดูพฤติการที่เกิดขึ้นประกอบด้วยนะครับ งั้นสุดท้ายคงพอสรุปได้ว่า ในกรณีอย่างนี้นะครับที่เป็นคดีอาญา แล้วจำเลยให้การรับสารภาพในข้อหากระทำโดยประมาทนะครับก็ต้องถือว่าข้อเท็จจริงในส่วนอาญาเนี่ยยุติตามคำรับสารภาพของจำเลยว่าจำเลยเนี่ยกระทำโดยประมาทนะครับแล้วข้อเท็จจริงที่ว่าเนี่ยครับก็ผูกพันคดีส่วนแพ่งด้วยนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะนำข้อเท็จจริง ที่ว่านะครับ จากการสืบพยานในคดีส่วนแพ่งมามีผลเปลี่ยนแปลงนะครับข้อที่ยุติไปแล้วในส่วนอาญานะครับ แล้วก็ไม่ส่งผลทำให้ตัวผู้เสียหายเนี่ย สูญเสียสถานภาพความเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยไปได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการศึกษาข้อมูลหรือข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 783/2565 ครับเป็นครบถ้วนครับสำหรับรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับอย่าลืมเช่นกันนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าซึ่งเราคงพยายามสรรหาสาระที่น่าสนใจมานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเช่นเคยครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend